จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ที่ซีซั่นนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีครบทุกรสชาติจริงๆลุ้นแชมป์กันจนหยดสุดท้ายลุ้นพื้นที่ยุโรปรวมไปถึงลุ้นหนีตกชั้นและยังมีการจากลาที่น่าจดจำอีกต่างหากส่วนทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเด็กผีไม่มีลุ้นอะไรเลยเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงเวลาสี่ทุ่มตรงนะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะพร้อมกันเป็นนัดสุดท้ายนัดที่สามสิบแปด สิบคู่คู่ที่น่าสนใจก็เทไปทางฝั่งของแมนซิตี้เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดรวมไปถึงอาร์เซนอลเจอกับเอเวอร์ตันเพราะว่าสองทีมนี้เขากำลังลุ้นแชมป์กันอยู่นอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่น่าสนใจสักเท่าไหร่เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยแทบจะได้บทสรุปหมดแล้วขนาดแมนยูเองเนี่ยยังเล่นให้มันครบๆเลยมาเริ่มกันที่ทีมลุ้นแชมป์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะที่เปิดรังเอติฮัดสเตเดียมเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดสรุปสุดท้ายซิตี้ไม่พลาดครับเอาชนะไปสามประตูต่อหนึ่งฟิลโฟเดนยิงตั้งแต่สองนาทีแรกอย่างสวยเลยแล้วประตูที่สองฟิลโฟเดนก็กดเข้าไปอีกดอกและสรุปสุดท้ายก็มาจบที่โรดี้ขึ้นนำเป็น สามหนึ่ง แต่ประตูตีไข่แตกของเวสต์แฮมเนี่ยชงเองกินเองฟาดเข้าไปเป็นตะก้อเลยโมฮัมเหม็ดคูดุสสวยจริงๆส่วนทีมที่ขับเคี่ยวลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้อย่างอาร์เซนอลเนี่ยก็ทำ job ของตัวเองสำเร็จนะด้วยการเปิดเอมิเรตสเตเดียมเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้สองประตูต่อหนึ่งโดนนำไปก่อนด้วยแต่สรุปสุดท้ายก็กลับมาได้สองประตูรวดเลยนะครับแต่ก็สามแต้มมันไม่ทันเพราะว่าซิตี้เขาก็ชนะเหมือนกันแม่น่าเสียดายนะแต่อาร์เซนอลปีนี้ต้องบอกว่าสุดยอดบทบี้ขยี้กับแมนซิตี้มาถึงนัดสุดท้ายได้แบบนี้พวกคุณเนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆไม่เป็นไรทีมลงตัวแล้วปีหน้ายังมีแล้วพอผลการแข่งขันมันเป็นแบบนี้ก็เลยส่งให้แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้สำเร็จและทีมเรือใบสีฟ้ายังสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสี่สมัยติดต่อกันเป็นทีมแรกอีกด้วยแมนยูเนี่ยเคยทำได้สามครั้งเรียบร้อยโดนทำลายไปแล้วและการคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้ของแมนซิตี้ก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองแล้วแปดสมัยนะตามหลังแมนยูแค่ห้าครั้งเองโอ้โหอีกห้าปีถ้าซิตี้มันยังโหดขนาดนี้เนี่ยแล้วได้แชมป์รัวๆเนี่ยทาบแมนยูเลยนะก็ดูสินะการได้แชมป์ของแมนซิตี้ถ้าเกิดฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพั ยี่สิบ ลิเวอร์พูลไม่มาคั่นกลางเอาไว้ แมนเชสเตอร์ซิตี้จะได้แชมป์ติดต่อกัน เจ็ด สมัย โอ้ยโหดเกิน แล้วทุกคนดูดิ มาตรฐานการคว้าแชมป์ของแมนซิตี้มันสูงจริงๆนะ อาร์เซนอลปีนี้จบเป็นรองแชมป์มี แปดสิบเก้า คะแนน ซึ่งถ้าเป็นเมื่อปีที่แล้วอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะ แล้วดูลิเวอร์พูลดิ ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง อะ ลิเวอร์พูลจบเป็นรองจ่าฝูง มี เก้าสิบสอง คะแนน มากกว่าซิตี้ในปีนี้อีก แต่เป็นแค่รองแชมป์ เพราะปีนั้นซิตี้จบที่ เก้าสิบสาม คะแนน โอ้มันเกินไป ส่วนบรรยากาศการคุมทีมนัดสุดท้ายของเจเกนคล็อปที่แอนฟิลด์เนี่ยต้องบอกว่าน่าประทับใจสุดๆ พี่อ้นเป็นเด็กผีเองได้เห็นบรรยากาศได้ดูทุกโมเมนต์เนี่ยยังขนลุกเลยนะ การคุมทีมนัดสุดท้ายของเจเกนคล็อปก็เก็บ สาม แต้มได้สำเร็จครับ หงแดงลิเวอร์พูลเอาชนะวูฟแฮมตันไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ จบเกมปุ๊บ ทุกอย่างก็แฮปปี้ทันที เจเกนคล็อปก็ตามสไตล์ครับ ยิ้มหัวเราะกอดกับนักเตะโบกไม้โบกมือตลอดเวลา แล้วยิ่งตอนที่เจเกนคล็อปเนี่ยเดินออกมาเพื่อสั่งลาแฟนบอลครั้งสุดท้าย มีการพูด มีการรับของที่ระลึกเนี่ย โอ้โห บรรยากาศโคตรดีเลย ตอนแรกเนี่ยเด็กผีก็คิดว่าน้ำตาท่วมแอนฟิลด์แน่ๆ แต่สรุปสุดท้ายมีแต่เสียงหัวเราะ มีแต่รอยยิ้ม มีแต่บรรยากาศที่น่าประทับใจเต็มไปหมดเลย แล้วบรรยากาศในสนามเนี่ยก็เลยทำให้พี่อ้นได้รู้ว่าเด็กหงส์รักเจเกนคล็อปขนาดไหน ส่วนคล็อปเองก็รักลิเวอร์พูลสุดใจเช่นกัน เก้า ปีทำทุกสิ่งทุกอย่าง เอาแชมป์มาให้เด็กหงส์ได้เชยชมทุกแชมป์เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นนี่เป็นการจากลาที่ไม่มีอะไรติดค้างกันเลย เฮ้ย เด็กหงส์อย่าลืมนะ เจเกนคล็อปมี ไอ จี แล้วไปติดตามแกได้ โชคดีนะครับบอส เป็นยังไงเด็กผีเกือบหลับแต่กลับมาได้ โอ้โห นัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ แมนยูออกไปเยือนไบรตัน อุ้ย รูปเกม ไบรตันเนี่ยกดแมนยูยับยับเลย จะเอาประตูขึ้นนำให้ได้ แต่ไม่คมบ้าง ยิงติดบล็อกบ้าง ติดเซฟโอนาน่ามั่ง สรุปสุดท้าย เอ้า แมนยูเก็บ สาม คะแนนได้ เอาชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์ จากเดียโก้ดาโลและลาสมุทฮอยลุน ยิงสวยทั้งสองลูกด้วย เนี่ยแหละครับ ทีมเล่นไม่ดีแต่มีแต้ม โอ้โห ไม่มีลุ้นอะไรแล้ว แต่ก็ถือว่าจบฤดูกาลสวยๆ ให้แฟนบอลได้ชื่นมื่นนิดนึง ฤดูกาลอันย่ำแย่ของแมนยูณตอนนี้เหลืออีกเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น นั่นก็คือนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ ครับ ที่ต้องเจอกับแมนซิตี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามันจะจบสวยหรือว่าจบแบบเละๆ แต่เด็กผีร่วมแรงร่วมใจ ส่งเสียงเชียร์ให้แมนยูสู้กับแมนซิตี้ให้ได้แล้วกัน เผื่อว่าปาฏิหาริย์มันจะเกิดขึ้น และนี่ก็คือบทสรุปของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ไปครอง สี่ทีมที่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็มีแมนซิตี้ อาร์เซนอล ลิเวอร์พูล แล้วก็แอสตันวิลล่า ส่วนยูโรปาลีกกับคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ย พี่อ้นยังไม่ชัวร์นะว่าทีมไหนจะได้ไปเล่นบ้าง เดี๋ยวรอจบ เอฟ เอ ครับค่อยมาสรุปกันอีกที ส่วนทีมตกชั้นก็เป็นน้องใหม่ทั้งหมดเลย ลูตัน เบอร์ลี่ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ส่วนแมนยูจบอันดับที่แปด มี หกสิบ คะแนน ย่ำแย่ที่สุดในรอบ สิบเอ็ด ปี ฤดูกาลหน้าว่ากันใหม่ และในส่วนของรางวัลประจำฤดูกาลนี้ ฟิลโฟเดนเนี่ยได้นักเตะยอดเยี่ยมไปแล้ว โคพาเมอร์ได้ดาวรุ่งยอดเยี่ยมไปแล้ว ส่วนรางวัลรองเท้าทองคำ เออร์ลิงฮาแลนด์คว้าไป ยี่สิบเจ็ด ประตู ถุงมือทองคำ ดาวิดรายา สิบหก คลีนชีท และจอมแอสซิสต์ประจำฤดูกาลนี้ โอลี่วัตกิน สิบสาม แอสซิสต์ โอ้โห แต่ละคนอย่างโหด และในซีซั่นนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษยิงไปทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม ประตู โอ้โห กดกันยับยับ หนึ่งในนั้นน่าจะมีแมนยูเนี่ยทำเอาไว้เยอะเลย ไม่ได้ยิงเขานะ โดน เผลอแป๊บเดียว ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจบฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับเด็กผี นี่คือซีซั่นที่ก้ำกลืนฝืนทนอยากให้มันจบเร็วๆเหลือเกิน ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ อ้าวแฟนบอลประทับใจอะไรบ้างในพรีเมียร์ลีกปีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากเป็นเจ้าของรถยนต์ SUZUKICELERIO Compact Eco Car สุดคุ้มค่าก็เป็นได้ง่ายๆแล้ววันนี้นะ กับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมโปรโมชั่นผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สามพันสามร้อยสอง บาท นานสูงสุดถึง เก้าสิบเก้า เดือน ใครอยากรับราคาสุดคุ้มขนาดนี้ต้องรีบแล้วนะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัด โปรโมชั่นพิเศษเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศครับ